สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ โอ้ทะเบียนรถอีพ่อนี่เด้อหกศูนย์หกเพิ่นว่า เสียดายลืมซื้อเลขอีแม่ว่า <laughs> แม่นบ่เสียดายลืมซื้อเลขก็สั่น ศูนย์หกศูนย์เก้าเพิ่นว่า แต่ว่างวดบางหันตัวเลขของคุณพ่อเข้านะคะ ของพ่อชัยเข้าเด้อพี่น้องค่ะ
มันหันเขามันหันออกบ่
นะคะ สวัสดีค่ะพ่อ
เพิ่นว่าไปคุณบ่ทัน
ฮะไปทางนี้บ่
ว่าซั่นตัวว่าจังบ่มีแดด
อ๋อ มองใดที่มันสว่างสวัย โอ้บังบักม่วงพี่น้อง
หัวต้นเริ่มออก
สะอ่อนบักม่วง
อีกเดือนนึงก็ได้กินละ
ค่ะ โอ้สะอ่อนผักอีตูเพิ่น
วานไฟขีดเทิงนั่นแหล้วเดี๋ยวนี้
คืองามโห บ่
เด้อ
อยากซื้อแต่เบี้ยเพิ่นแล้วไปเหน็บอยู่ทงนาบ่บ่
บ่ทันนั่นซ้ำบ่ทันใหญ่
บ่ทันได้ใหญ่เนาะ ของอีพ่อเอาไปหนูก็เอาไปเหน็บไว้อยู่เรือน
พอได้กินยืนบ่
พอได้กินยังมีชีวิตอยู่อยู่
อ๋อมันไข่อยู่ดิ
<laughs> เอาได้งามแท้ บ่แม่นงามกว่าของอีพ่อบ่ของหนู
คันเฮาเอาเอา บ่ได้ใส่หยังเทื่อเดะมันบ่มีผู้รดน้ำว่าหั่น
นั่นแหล้ว เออ
สำหรับท่านใดนะครับ
ขนาดเอาไปแข็งๆเนาะพ่อเนาะ
อ้าวเสียบมันถ้ามันแข็งมันติดอยู่ดอก
ค่ะ อ่ามันติดอยู่
ไม่แต่เห็นจนบ่อยู่
เพราะว่ามันซุ่มน้ำเด้หนูปลูกใส่ท่อ
หืมดีเพิ่นล่ะมันใส่ท่อไว้
เอาพี่น้องแบกเบิดบ่นี่
ตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่อชัยนะครับ
จักเป็นจั่งใดล่ะ เลขเดือนอีกแล้วงวดนี้
พ่อชัยเป็นกับไฮแมนนี่นะครับเดี๋ยว ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมคะก็สำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณพ่อนะคะ เข้าตรงๆนะคะ
เมื่อวานก็มาหาคุณพ่อชัย
บ่อยู่จักมื้อ
สามรอบแล้ว
พ่อสวัสดีครับ
บ่อยู่จักมื้อมีแต่งานอั่นเขาเจ้างานศพแหม
<laughs> รอบที่สาม ติดงานพ่อ
อ๋อ
สองสามมื้อไล่มางานศพนั่น
พ่อไปงานศพ ครับ
ค่ะ
จนมืด
ครับ
ออกไปหั้นก็ตั้งบุญกอกบุญคุณอิหยังแหน่มานึงมื้อมืดวาน
เงิน มันก็ไปตามบ้านตามเมืองเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เออเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำเพิ่นซั้นล่ะ เอาอันนั้นมาเขียนโลด เขียนไว้หัวแต่เขียนหนึ่งหั้น
เอามาเขียนเลย
เขียนไว้เลยนี่
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้อง
น้ำเข้าต่ออีก
แมน
ปีใหม่แล้วมันเริ่มมันเริ่มไปเดะ
ปีใหม่เลขมันเริ่มมาแล้วเนาะค่ะ
เริ่มเข้าแล้ว
อากาศก็หนาวพี่น้องอากาศเริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วเดะเมื่อคืนคือกัน
แม่นค่ะ
เมื่อคืนนี่โอ้ยอยู่เรือนงานเพิ่น ได้ดังไฟผิงเนาะซุมผู้เฒ่า
ค่ะ
สิบ่ได้แต่เลขอันนั้นไปบ่เลขสามตัวมันสิได้บ่เอาได้แต่เลขอัน
อ๋อบ่จังมา
สองตัวไปเนาะ
จังมาเอาสองสามตัวบ่ค่ะพ่อ
เพราะว่าแล้วมันจับหลักร้อยบ่ทันได้อยู่นี่
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะ เอาตัวมันได้ซะก่อน
ผ่านมาทางพี่ก็ ล่าง เอาไปหาตู้อยู่บ่นะ
ไปอยู่ครับ
โอ้
ก็ไปถามพ่อโหพ่อชัย
มาเอาอันนั้น
จัดไปให้เรียบร้อย
อืม ล่าง
ปีใหม่เดี๋ยวให้ให้สามตัวแตกเด้อพอ
บน สามตัวได้บ่แล้วมื้อนี้
<laughs> ครับ
เพราะว่ามันสิบ่คัก
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยมาตามต่อเนาะครับเนาะสามตัวเนาะ
บ่เร่งบ่รีบพ่อเอาแบบสบายสบายค่อยมาเอาก็ได้
รับสอง
อืม
ให้เวลาพ่อคิดคำนวณก่อนนะคะท่านผู้ชม
ล่างล่างเก้ากับหนึ่งล่าง
เด็กเด่นมาพอ
เด่นเก้ากับหนึ่งโอ้ยบ่แม่นเขียนแล้ววะ
ยังครับ
เออเก้ากับสี่เก้ากับสี่
เก้ากับสี่เด่นเก้ากับสี่นะครับ
เก้ากับสี่หลายตัวเด้อบาดนี้จั่งใดล่ะวงเอาเนาะ
วงโหลดวงตัวมันถือหั่นล่ะ
มันหัน
<laughs>
เอาซุมเขามาเอาที่หลังซุมนั้นในบ้านดงไร่นั่นมันวงสามตัวเด้
ค่ะ
ครับ
วงสามตัวคือคืออั่น
หาหนึ่งพร้อม
ห้าหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามแล้วก็สองเก้า
ครับ
ซุมเอื้อยเขาไปซื้ออยู่บ้านดงไร่หวะ
ครับ
ถือเป็นปุ่มซุมก็ได้
แสดงว่าเพิ่นโชคดีนำอยู่เนาะครับเนาะ
เพิ่นเพิ่นวงสามตัวมันโชคดีอยู่
อืมนะปีใหม่นี้ก็ขอโชคดีนะครับ
มันจะบ่ใครอยู่บ่เนาะ
ผู้ใดผิดหวังในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ก็ขอโชคดีด้วยครับและสำหรับแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
ล่าง
เขตเขตนี่เขาบอกว่าเอิ้นพ่อชัยเด้อเขาเอิ้นอาจารย์ชัยนะครับ
บน อาจารย์ป สี่ได้เป็นอาจารย์บ่ติ
<laughs> อาจารย์ชัยนะครับ
สามคันมันท่มกับเขาอยู่เดะ
ครับ
เด็กก็ได้
บ่แน่เพิ่นอาจจะให้โชคต่อเนื่องเนาะพ่อเนาะ
บ่เอาหลายตัวดอกอันบนบนบ่เอาหลายตัวบัด
มันสิมาแล้วปีใหม่พี่น้อง พอใช่นะคะท่านผู้ชมห้าหนึ่งตรงๆนะคะ ใครเข้ามาก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
สามตัวก็เอาไปเอาไปลองเบิ่งจักจัก
ว่าจะได้
จักสองคู่เนาะ
ครับ
ตัวไหนนะคะ
เด่นบนยังพอ
สามตัว บนเดี๋ยวล่ะหนึ่งกับสามบ่บนแม่นล่ะ
เด่นหนึ่งกับสาม
บนนี่สามสามกับหนึ่ง
สามกับหนึ่ง ล่าง
ล่างมัน
เก้ากับสี่
เก้ากับสี่เราจับเลขซับก่อนมันจะเป็นไง
พ่อให้บนเด่นสามรองหนึ่งนะคะ
เด่นสามรองหนึ่ง ล่างเก้าครับ
เก้ากับสี่
เก้ากับหนึ่งเก้าโอ้เก้ากับสี่เนี่ยเขียนไว้หนึ่ง
ครับ
เก้ากับสี่ แล้วน้องใส่อีก เก้ากับหนึ่งมันมาบ่ มันบ่ตรงปกเนาะหั่นนี่เนาะ ตรงปรับกับตัวเลขเขามัน จับสูตรหลายสูตร
แสดงว่าเอาหลายๆสูตร มาครับ
หลายสูตรร่วมกันได้จั่งใดได้มาเอาอันอันเดียวลงมาได้
ครับ ถ้าเลขตรงกันก็คือแม่นเลยบ่ครับ
เรื่องสั้นแล้วคันมันตรงกันก็พอใช้อยู่ เก้า สี่เก้า มันมันบ่แม่นดอกเขาอันสามกับหนึ่งบ่แม่น
ครับ เป็นตัวหยัง
มันเป็นเก้า เพราะมันมันเป็นเจ็ด
บนน่ะบ่ครับ
บน
เป็นเจ็ดกับหยัง
เจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสามนะครับ
เจ็ดกับสาม มันว่าเบิ่งนี่มันสูตรมันเจ็ดกับสาม
ครับ
บ่เป็นหยังค่อยๆคิดไปพ่อ จะฟ้าวเขียนก็ได้ให้พ่อตั้งให้มันแล้วซะก่อนมันจั่งเป๊ะ
เอาโลดเขียนโลด มันแล้วแล้วนี่
แล้วไป
ครับ
สี่ตัวหนึ่งห้าตัว
อ๋อเสร็จแล้ว สรุปก็คือบนเด่นสามรองเจ็ดล่างเด่นเก้ารองสี่
เด่นเจ็ดไหม เด่นเจ็ดร่องสาม
เด่นเจ็ดรองสาม
อ๋อเด่นเจ็ดรองสาม
อ่ะแต่จะวงกลมอีกเป็นนะครับ
อ่า
อืม
เจ็ดกับสามนะครับบนนะ
งวดนี้มีเจ็ด
ไปจั่งซี้แล้วมันสิเดินบ่
ผู้ใดมักเจ็ดเข้าทางเลยพี่น้องค่ะ
ไปทางเดิมบ่
ค่ะ
มีเลขเบิ้ลนำเด้งวดนี้
ครับ
วงวงสองตัวเลขบน
มีตัวยังเนี่ยพ่อ
บนเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
มันคือแต่เก่าน่ะบ่ปานจับว่างนี่แหล้ว
เจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ด กับเก้าเจ็ด มันมีสี่คู่
ครับ
แล้วก็สี่เก้า
เจ็ดเจ็ด
กับแปดแปดหกโอ้หกแปด เลขบน
ครับ เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เอ่อสี่เก้า
สี่เก้า
หก หกแปด
สี่เก้ากับหกแปด
คันจะกลับก็กลับ เลขเลขนี่เด้ จะกลับเจ็ดเก้าจั่งซี้จะกลับจั่งซี้นะคันคันจะกลับว่าบ่จะกลับก็เอาเลย
ครับ
มันจั่งบ่ตับแตกออก เลขสามตัว ให้จักคู่ก่อนเนาะ
ครับ
อ๋อ เอาสองคู่
ครับ
เอาหม้องมันเคยออกมาลง เอาได้ได้แล้วบ่ บนบ่น่ะ
ครับบนครับจะมีเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าและหกแปด
บน แม่น
สามตัวพอ
สามตัวคือเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า ผู้ผู้ใดบ่มั่นใจก็ เดินล่างนำเนาะ
ครับ
ลงล่างขึ้นล่างบนนำน่ะมันจั่งหาของเขา
ส สรุปแล้วคุณพ่อคุณพ่อ
ล่างล่างล่าง
ให้สองตัวอยู่สี่ชุด
ที่สุด
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าหกแปด
เก้าเจ็ด สี่เก้า แม่นเนาะ
สามตัวให้อยู่สองชุดเจ็ด
สองชุด
เก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า
อ่า
ครับแนวทางล่างอ่ะพ่อเป็น
ล่างศูนย์สาม ตัวใหญ่ก็ได้มันบ่ผิด
ครับ
ศูนย์สาม เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง จักชุดพ่อ
เออมันเป็นห้าชุดบ่เอาสี่ชุดก็ได้
ครับเอาสี่ชุดเนาะ
เอาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วบ่
ครับ
เก้าสอง
เก้าสอง
หมดแล้วเนาะ
ได้สามนะครับ
เราศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์สองอ่ะสี่ชุด
เอาสี่ชุด
ครับ
มันมีชุดหนึ่งสี่ห้านะยามมันบ่ออก
ครับ
บ่เอา
เดี๋ยวให้มาติดตามอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวค่อยให้คุณพ่อมาสรุปให้อีกรอบนึงนะครับ
เนาะ มันก็บ่ทันเฮ็ดเลขคัก
ครับ เป็นวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ
ออกสิบเจ็ดเด้งวดนี้หนึ่งหันพันวัน
ครับ
ค่ะ
ที่สองมันเป็นจั่งใดบุคือเปลี่ยนไปจั่งซั้นบุ
แม่นพ่อ วันที่สิบหกมันติดวันสำคัญ
คันซุมเฮ็ดเลขว่าโอกเอกอยู่ ฮ้องโอกเอกโอกเอกอยู่เพราะว่ามันเป็นอิหยัง มันก็คือเก่าหั้นล่ะคันมันออกมาท่มซั้นดอก
<laughs> ครับ
ค่ะ
คนมัน คนนั่นซื่อๆว่าโอ๊ยออกบ่ถูกบ่ตรงมื้อจั่งซั้นจั่งซี้มันก็มีแหน่อยู่นั่นล่ะ
บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
อ่ามันก็ไปท่มคือเก่า
ขยับ
เขาเราเฮ็ดสูตรมันมาแล้วเนาะ
ครับ สองตัวแนวทางบนพ่อมักตัวใดที่สุดครับนี่
สองตัวบนเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ด
ครับ เจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ด
งานวงไว้เลย
ครับ ให้วงกลมไปเลยนะครับเนาะ
เลขวัน มันพฤหัสอีกงวดนี้ ออกวันพฤหัสอีก
ชุดล่างนะพ่อ
ล่าง ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเก้าสอง
เก้าสองนะครับ
นี่อันละสองตัวนี่
ครับ
อ่า
เด็กเด่นพ่อมันเป็นเก้ากับสี่บกอดข้อกันมาบ่พ่อ
เก้ากับสี่ มันก็บ่แน่เนาะมันก็ <laughs> มัน
ครับ
มันมีอยู่
<laughs> ครับ
มันมาฝึกเข้าตัวพี่บ่ ซั่นเดะมันจั่งว่ามันสิมาตัวพี่บ่จักมันบ่ล่ะ
สี่เก้าครับ อืมครับครับเดี๋ยววงกลมให้เพิ่นเลยสี่เก้า
ฮ้วย มันก็บ่แน่เดะ
วงกลมไปสามชุดเนาะพ่อเนาะแนวทางบนเนาะ
บนบน
อ่ะเด่นสามเด่นเจ็ดรองสามนะครับสำหรับแนวทางบนนะครับ
แม่นๆ
คุณพ่อให้เลขเบิร์นมาเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับ กับเก้าเจ็ดนะครับ
ของผู้เฒ่ามันไปตัวใดบุเนาะผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหูว่าเพิ่นให้เพิ่น เพิ่นให้ตัวใดบุนี่
คุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วนะครับเพิ่นให้มาแล้วนะ
เพิ่นให้แปดกับสองพ่อ
อืม
งวดนี้เด้อ
แปดกับสอง
ถ้าบ่มีแปดกับสองบ่ได้กินเพิ่นว่างวดนี้
แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้มันแปดกับสามอยู่อยู่ในสูตรมันแต่ว่าผมบ่เอาซื่อ
อืมงวดที่แล้วเรา
เพิ่นว่าเตะเตะเข้าโกนะ
แตกเกือบแตกสามโตเด้ของเรา
ที่จริงเพิ่นซื้อศูนย์ไอ้ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเกือบแตกนะครับนะ
บ่ซื้อโอ้ย
เป็นหยังคือบ่ตัดให้มันเรียบร้อยเนาะวะ
บ่ตัด บ่ตัดเลย คนคนเอาตัวนั้นก็ตัวนั้นเลยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลย
ครับ
<laughs> บ่ได้บัดนี้ต้องตัดเพิ่นว่า
ผู้อื่นเขาได้หมดเนาะเจ้าบ่ได้แหมโอ้ย
แต่ที่ตนเราเนาะ
อ่ะ
อยากให้
แต่งวดก่อน
สำหรับ
เราได้
งวดก่อนเราก็ได้อยู่
แนวทาง ของคุณพ่อชัยนะครับ
อืม
งวดก่อนนี่เราก็ได้ร้อยอยู่
เดี๋ยวจะมาตามให้ จะมาตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณพ่อว่าเอาชุดนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อฟันประกอบนะพ่อเนาะ
มันก็บ่มันก็บ่แน่ล่ะ
ครับ
ในช่วงนั้นมันอันนั้นก็บ่แน่
อ่ะพ่อ ถือกี่บาทสำรวจเหมือนกันนะครับ
แม่นล่ะ
เนาะ
ถ้าตัวนี้ลงสามตัวเนาะ
ครับ
อันนี้ลงสอง
เอาเป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับก็ขอโชคดีนะครับ
นะ
ขอโชคดีปีใหม่นะครับ งวดที่ผ่านมาคุณพ่อชัยให้ห้าหนึ่งนะครับ เด็กของพ่อชัยก็ถือว่า
เราก็
เข้าตรงๆอยู่นะครับ
เข้าอยู่ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ซื้อยังบ่ได้หนึ่งหั้น
ครับ ครับ
คือบอกกันล่ะคันผู้ซื้อได้โลดงวดนี้คือกัน
ครับ โอ้
ระวังเด้อ
บ้านไก่เคียงไงได้หลายนะครับเนาะ
ว่าได้เนาะ
ครับ
มันเบื่อยซุหยังเขา
ถ้าผู้ใดซื้อก็ได้ไผบ่ซื้อคือบ่ได้
เขียนไปอั่นเขียนไปเขาว่าตัวใดงวดนี้ก็บอกเขาไว้โลดเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามคู่
อ่ะสรุปแนวทางบนของคุณพ่อชัยนะครับ คุณพ่อชัยจะให้แนวทางสองตัวอยู่สี่ชุดนะครับ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เก้า และหก แปด นะครับ
อ๋อ
สำหรับแนวทางสามตัวจะมีสองชุดนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด และ หก เจ็ด เก้า นะครับ
อืม
สำหรับแนวทางบนนะครับสำหรับแนวทางล่างคุณพ่อชัยให้สี่ชุดนะครับ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง และ ศูนย์ สอง นะครับ
อืม
ขอโชคดีปีใหม่เนาะพอเนาะ
โชคดีปีใหม่
สามตัว
ฮอดปีใหม่แล้วสามตัวมีหยังนั่น
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเก้า
หก เจ็ดเก้าค่ะ แม่นบ่พ่อ
เสี่ยงเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
ว่าจะได้ก็งวดนี้พ่อ
เสี่ยงเบิ่งแต่ดอกซุมสามตัวนั่นมันมันมีโอกาสหลายอยู่เดะ
อ๋อสามตัวนี้มีโอกาสหลาย
หนึ่งหั้นมันบ่เดิน มันไปเก้ามันไปทางอื่นนะ
ครับ
สามตัวก็มีเจ็ดเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเก้าสิบ่พ่อ
จั่งซี้ล่ะ
อ๋อ โอกาสมาหลายเนาะค่ะเนาะ
คันมันเดินมาก็
สาธุขอให้เดินต่อเนื่องเนาะพอเนาะ
เล็กๆน้อยๆ
งวดก่อนนี่พ่อว่าจะได้เกาะไผ
ปีใหม่
คันผู้ใดซื้อผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้
บ่ซื้อบ่ได้บ่
ครับ
อ๋อ
บ่ซื้อบ่ได้อีหลี
ครับ
งวดที่แล้วหาหนึ่งตรงๆไผบ่ซื้อคือบ่ได้
คันผู้ใดซื้อก็คือได้
คันผู้ใดซื้อก็คือได้
มันยังมันยังสิมาอยู่นะคันบ่นั้นก็จ้อจั่งมาเด้อ
ค่ะ
ครับ
มันมีหม้องตัวหนึ่งมาใส่อยู่นะ
ครับ เดี๋ยวจะมาตามให้อีกที่หนึ่งเนาะ
ตัวเดียวเขาสิให้ตัวเดียวเป๊ะเลยนะ
ครับ
ไผบ่ซื้อก็บ่ได้
เฮ็ดมามัน
งวดนี้ก็สิบ่คือกันนะบ่ไผบ่ซื้อก็บ่ได้
ก็คือกันนั่นล่ะ ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้เลขชุดนี้เด้
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เบิ่งเอาแต่ว่าหลายแหน่เลือกเอามันหลายตัวแห
ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่า
อืม
น่ซั่นล่ะ
ค่ะ
มาตามต่อจากคุณพ่อชัยให้นะครับ
เอาพ่อนะพ่อลง
เพิ่นให้ ห้าหนึ่ง งวดที่ผ่านมา แอดมินก็มาตามต่อให้นะครับ ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยครับเด้อก็ขอโชคดีมีโชคลาภปีใหม่นี้นะครับ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม
ค่ะโชคๆมันๆสุกูสุกคนนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
ตาม
สวัสดีค่ะ
เบิ่งหามันเข้า
ค่ะ
มันเข้าแล้วล่ะปีใหม่ล่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ